แอนทองประสมขอส่วนร่วมที่ต่อหน้าหายใจเครื่องต่อหายใจการฉีดวัคซีนมาแล้ว ขอเป็นขอเป็นระบบเสียง ล่าสุดเธอก็ออกมาโพสต์ข้อความระบบระบบเสียงที่ประชาชนผ่านเรื่องราวกิจการรายละเอียดให้กับสถานการณ์ขาดไทยหาดไทยที่ระบุข้อความว่าขอส่วนร่วมเป็นเสียงเล็กๆแต่เพื่อช่วยต่อลมหายใจให้กับอีกหลายๆชีวิตแอนทองประสมข่าวว่ามีการสหไทยและการขาดเคลื่อนอย่างไรหนักใช้ช่วงนี้เลยอธิบายจริงๆว่าใครใครไหวก็ให้แข็งแรงและลองจิตลองจะดูนะคะและ เอ็ม ซี ที่บริการโคโรคบริการโรคโลหิตและทางโรงพยาบาลโควิด สิบเก้า ซึ่งงานนี้พี่ๆน้องๆมวยวงการบันเทิง